อาจจะเป็นว่าสาเหตุว่าทำไมเรือลำนี้ถึงมาอยู่ตรงนี้ค่ะว่ามันน่าจะเป็นใช้บริเวณนี้น่าจะเป็นเส้นทางน้ำหลักในสมัยโบราณมาก่อนนะคะเรือถึงสามารถที่จะล่องเข้ามาแล้วก็มาจมอยู่ตรงนี้ค่ะ ท่านใดมีคำถามไหมคะ
แต่
สัญชาติของเรือเรายังไม่สรุปนะคะแต่ว่าจากลักษณะของการต่อเรือเทคนิคของเรือที่พบเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับเรือในแบบอาหรับโบราณนะคะที่เราศึกษาเปรียบเทียบอะค่ะ
ลักษณะมันจะเป็นยังไงคะลักษณะพิเศษ
แต่ว่า ลักษณะพิเศษก็คืออาหรับก็คือใช้วิธีการเจาะแผ่นไม้กระดานเป็นรูอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยเย็บให้แผ่นไม้กระดานเนี่ยติดเข้าด้วยกันนะคะอันนี้เป็นลักษณะพิเศษของเรือแบบอาหรับโบราณซึ่งเรือแบบอื่นเนี่ย ก็จะไม่พบแบบนี้ค่ะ อันนี้เย็บทั้งเรือทั้งลำเลยนะคะแม้กระทั่งส่วนกงเรือส่วนโครงสร้างของเรือที่อยู่ด้านในอะค่ะเราก็พบว่ามีการใช้เชือกเนี่ยร้อยเย็บติดข้างในโดยเฉพาะส่วนไหนที่ต้องการความหนาแน่นความมั่นคงเป็นพิเศษเนี่ยก็จะเย็บจะเจอเชือกเนี่ยเย็บอยู่จำนวนเยอะมากอะค่ะข้างในด้านในเรือค่ะ
เอ๊ะเทคนิคอาหรับนี่จะจีนนี่ต่างจากรัสเซียไหม
อันนี้หนูยังไม่ อาจารย์
พอ พอจะทำ
อันนี้หนูความรู้หนูอาจจะยังไม่มากถ้าท่านผอ.พอจะมีความรู้รบกวนช่วยเป็นไขให้
ถามเอง
ไม่ที่อยากถามนี่ว่าอาหรับเนี่ยมันเคยเจอซากเรือที่ไหนไหมในเอเชียนะ
กระจ่าง อ๋อถ้าที่เขาเจอลำหนึ่งนะคะก็ที่เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบอาหรับก็คือที่เป็นเรือที่คือเรือเบลิตุงอะค่ะจมพบอยู่ที่อินโดนีเซียค่ะก็มีลักษณะของการใช้เทคนิควิธีการ เจาะแผ่นไม้กระดานแล้วก็เย็บแบบนี้เหมือนกันนะคะ
แล้วก็เจอชิ้นส่วนมากกับเราไหม
ชิ้นส่วนของเรือ
อินโดอ่ะ
ไม่แน่ใจแต่ว่าขนาดของเรือเล็กกว่าลำนี้ค่ะแต่ว่าชิ้นส่วนอาจจะ ด้วยข้อมูลของเขา เราไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเขามีการต่อจำลองเรือค่ะแล้วก็ทดลองล่องมาที่จาก โอมานล่องมาถึงที่จีนนะคะก็ใช้เทคนิคแบบนี้ค่ะแบบเจาะแล้วก็เย็บ
ในไทยถือว่ามีลำนี้ลำเดียว
ไม่ใช่ลำนี้ลำเดียวเคยมีเจอที่ ที่ภาคใต้ที่ตรังอะค่ะเจอใช้เทคนิคแบบนี้เหมือนกันค่ะ
อายุประมาณเท่าไหร่ที่ไหน
อายุก็ที่เขาเรียกแหล่งเรือควนธานีอยู่ใกล้ๆกับวัดโคกยางอำเภอกันตังจังหวัดตรังค่ะ ก็อายุก็กำหนดอายุก็คือร่วมสมัยประมาณสมัยทวารวดีเหมือนกันค่ะ
แล้วเจอโบราณวัตถุในเรือไหมที่ตรัง
ที่ตรังโบราณวัตถุเหรอคะอันนี้หนูไม่แน่ใจค่ะ
รายละเอียดมัน
ถ้าผอ.ทราบอยู่รบกวนผอ.
ละเอียด
ไม่รู้ไม่รู้อยากจะถาม
อธิบายด้วย
พ่อเอาตามคุณพ่อเรารับรีเนี่ยสนใจมาด้วย
และเรือลำนี้ถือว่าเป็นเรือลำ
ถ้าขนาดโดยประมาณนะคะ จากขนาดของไม้ทับกระดูกงูเรือที่เราเจอนะคะ ก็ น่าจะยาวมากกว่า 20 เมตรขึ้นไปอะค่ะ ไม่น่าจะเกินเต็มที่ไม่น่าจะเกิน 25 เมตร จุคนอันนี้ ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน ยังไม่ได้ลองศึกษาปริมาตรของเรือค่ะ
แล้วไม้นี่ไม้อะไรอะคะ
ไม้ยังเอาต่อไม้เราส่งตรวจพิสูจน์ที่กรมป่าไม้แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ผล ส่งกลับมาค่ะ ว่าเป็นไม้ชนิดอะไรบ้างไม้ประเภทใดบ้างค่ะ
เรืออาหรับโบราณนี่คือการค้า เพื่อการค้าหมายความว่าเอาหัวของผู้สร้างมาขาย
ค่ะน่าจะใช่ค่ะ
คาดว่ากระบวนการจะเสร็จสิ้นในการ
โดยคร่าวๆเบื้องต้นนะคะกำหนดไว้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ปีอะค่ะ ในการขุดเฉพาะขุดศึกษาอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นก็คือยังมีในเรือเนี่ยยังมีดินอยู่เยอะเลยค่ะ เราทำการ เทส ขุดทดสอบไปแค่บางส่วนเองอะค่ะ ประมาณ 10% ค่ะของเรือ
ที่เราขุดช้า
ไม่ได้เราไม่ได้คือ
มันก็ไปตาม
ด้วยความที่เรือลำนี้มีความพิเศษแล้วก็ โบราณวัตถุที่พบหลายอย่าง แล้วก็ตัวเรือด้วยมีความอ่อนไหวอะค่ะ คือตัวเรือเป็นไม้แล้วก็อย่างเชือกเนี้ยค่ะ เราก็ต้องค่อยๆใช้เทคนิควิธีที่มีความระมัดระวังเป็นพิเศษ แล้วก็การเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็ใช้วิธีการเก็บข้อมูลแบบละเอียดนะคะคือค่อยๆเก็บทีละชิ้นวัดตำแหน่งที่พบถ่ายภาพบันทึกข้อมูลอย่างละเอียดทำให้ซึ่งก็จะทำให้การดำเนินงานเนี่ย อาจจะช้าไปกว่าที่เคยมีการดำเนินงานที่ผ่านมา แต่ว่ามันก็จะให้ข้อมูลแล้วก็ที่ละเอียดแล้วก็ดีกับเราในอนาคตต่อไปอะค่ะ
แล้วมันต้องขุดให้ลึกจนเห็นทั้งลำไหมคะหรือว่า
ก็
ลึกไปเรื่อยๆ
ค่ะไปเรื่อยๆ แต่ก็ถ้าคาดว่าจะนำเรือขึ้นก็ต้องทั้งลำค่ะ แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะ ปล่อยน้ำให้ท่วมมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มี คนมาเยี่ยมชมเราก็เลยสูบน้ำออกให้เห็นกาบเรือบางส่วนนะคะ แต่ว่าโดยปกติเนี่ยเราก็จะปล่อยน้ำให้ท่วมมิดไม้ทั้งหมดอะค่ะ เพื่อที่เป็นการรักษาคงสภาพของไม้เอาไว้อะค่ะ แต่ว่าขนาดที่คงสภาพเอาไว้เนี่ย ก็มีเชือกบางส่วนที่มันก็ย่อยสลายเปื่อยยุ่ยไปตามเวลาอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวประเด็นที่ผมยังไม่เคยถามว่า ลองสันนิษฐานว่าสาเหตุ มันทำไมมาจมอยู่ตรงนี้ยังไง มันจะทิ้งมาเลยเหมือนกับพันท้ายนรสิงห์สละชีพที่นี่สมุทรสาครหรือเปล่า <laughs> เอาชีวิตมาทิ้งที่นี่มันเป็นยังไงมาไง อันนี้พอจะสันนิษฐานว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
สาเหตุ ค่ะก็ สาเหตุการจมนะคะ เราก็ยังไม่สรุปนะคะ เพราะว่าณตอนนี้คืออย่างที่กล่าวว่าเราขุดค้นไปเพียงแค่ 10% ยังไม่ได้ข้อมูลทั้งหมดของเรือเราเลย ยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าเรือลำนี้สาเหตุอะไรที่ทำให้เรือลำนี้มาจมอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้า จากที่เราสันนิษฐานว่าหัวเรือเนี่ยหันไปทางทิศใต้ ซึ่งทิศใต้เนี่ยก็คือเป็นทิศที่ออกสู่ทะเลค่ะ ก็อาจ จะมาจมตอนที่กำลังจะออกจาก จะออกไปสู่ทะเลก็ได้ค่ะกลับค่ะที่ล่องกลับออกไปอะค่ะ
แล้วอันนี้มันเป็นแนวทางน้ำแบบมีเคยมีการศึกษาไหมคะว่าเป็นแม่น้ำหรืออะไร
ก็
โบราณเลย
เดี๋ยวนะคะ ถ้า อันนี้จริงๆก็ท่านอาจารย์นิรันดร์ท่านก็ศึกษาไว้ค่ะ ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจจะรบกวนให้ท่านอธิบายคร่าวๆเบื้องต้นก่อนก็ได้ค่ะ
ได้จ้ะ
หนูรบกวนอาจารย์อธิบายเบื้องต้นนิดนึงตลอดสภาพตรงนี้ค่ะ พูดได้เลยค่ะ
จากการคือจริงๆแล้วเราศึกษาธรณีวิทยาชายฝั่งนะครับก็ของกรมทรัพยากรธรณีนะครับ เท่าที่เรามาดูพื้นที่แล้วนะครับไอ้ตัวเรือเนี่ยครับ อยู่ในบริเวณที่เราเรียกว่าดิน ที่ราบน้ำขึ้นถึงก็คือได้รับอิทธิพลของไอ้น้ำทะเลน้ำขึ้นน้ำลงปัจจุบันอยู่ ซึ่งจากการเปรียบเทียบตะกอนที่เราพบที่บริเวณเรือนี่ครับกับที่บ่อขุด บ้าน มันมีบ่อขุดของสมุทรสาครนะครับบ้านบางบ่อครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเปิดอยู่ก็ลักษณะดินก็จะเหมือนกันก็คือ ที่ระดับ0 ถึง 2 เมตรนะครับก็จะเป็นตะกอนดินที่ เราพบว่ามันสะสมตัวในบริเวณที่มันเป็นส่วนที่เรียกว่า ได้รับอิทธิพลของน้ำขึ้นน้ำลง ในส่วนนี้ โดยคำจำกัดความนะครับในบริเวณพื้นที่ที่ น้ำขึ้นน้ำลงมีอิทธิพลนะครับทางน้ำก็จะมีทางน้ำกวัดแกว่งอยู่ในบริเวณพื้นที่นี้ค่อนข้างเยอะนะครับ พอเราศึกษาในรายละเอียดนะครับ ในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางนะครับ สมัยก่อนนะครับมันเคยเป็นหาดเลนนะครับ หาดเลนน้ำทะเลนี่เคยท่วมเข้าไป ในที่ราบลุ่มภาคกลาง ซึ่งในส่วนของสมุทรสาครเองเนี่ยก็น้ำทะเลเคยท่วมเข้าไปจนถึง บ้านคูบัวครับ บ้านคูบัวนะครับ แล้วก็ตัวเมืองโบราณนครปฐมน่าจะเป็นขอบเขตของแนวชายฝั่งทะเลโบราณเมื่อ 5,000 ปีก่อนนะครับ 5,000 ปีก่อนนะครับน้ำทะเลเคยเข้าไปจนถึงตรงนั้น แล้วเสร็จแล้วก็หลัง 5,000 ปีนะครับน้ำทะเลก็จะถอยมาเรื่อยๆ ในระหว่างที่น้ำทะเลถอยมา จนมาถึงแนวชายฝั่งที่เราพบเห็นปัจจุบันนี่แนวชายฝั่งที่เราพบเห็นปัจจุบันนี่จะมีอายุประมาณ 1,000 ปีครับ ก็จะสอดคล้องกับอายุทางโบราณคดีที่เขาเจอเรือลำนี้ครับ ซึ่งเมื่อเราศึกษาพัฒนาการของลำน้ำนะครับ ในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างนะครับ เมื่อ ราวๆ 2,000 ปีก่อนนะครับ แถวๆนี้มันเป็นดินดอนสามเหลี่ยมที่เราเรียกว่าดินดอนสามเหลี่ยมเจ้าพระยา ซึ่งในสมัยนั้นนะครับ บริเวณปากแม่น้ำที่บริเวณ ด้านหน้าของดินดอนสามเหลี่ยมนะครับ ทางน้ำมันจะเป็นทางน้ำที่เราเรียกว่าเป็นทางน้ำร่างแห ก็คือจะเป็นทางน้ำที่มีมากกว่าหนึ่งเส้น ในบริเวณด้านหน้าของดินดอนสามเหลี่ยมนะครับ แม่น้ำท่าจีนเองเนี่ยเมื่อ 2,000 ปีก่อน จนถึง 1,000 ปีนะครับ เราคาดว่านะครับ มันเป็นส่วนหนึ่งของ แม่น้ำเจ้าพระยา จากการสืบค้นที่เราไปเทียบกับ แผนที่ของฝรั่งเศสที่เขาได้ทำเมื่อประมาณ300 ปีก่อนนะครับ ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ก็พบว่าไอ้แม่น้ำท่าจีนเองนะครับ มันเคยเชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาทางตอนเหนือของปทุมธานีครับ ซึ่งก็จาก ภาพถ่ายแผนที่โบราณนะครับ แล้วก็เราดูเปรียบเทียบกับ ภาพถ่ายทางอากาศก็ มันก็มีในภาพถ่ายทางอากาศก็จะมีร่องรอยการเชื่อมต่อของแม่น้ำท่าจีน กับแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนกับในแผนที่นั้นนะครับ ก็เข้าใจว่า เดิมนะครับ แม่น้ำท่าจีนนะครับใหญ่กว่านี้ครับแม่น้ำท่าจีนที่เราเห็นปัจจุบันนะครับ เป็นปัจจุบันเนี่ยแม่น้ำท่าจีนนี่มันแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมันไปเชื่อมกับเจ้าพระยาที่แถวสุพรรณบุรีโน่น ซึ่ง สมัยก่อนนะ มันเราจะเรียกได้ว่ามันเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกับแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะฉะนั้นไอ้เรือโบราณที่เราเจอตรงนี้ครับ ก็น่าจะนะครับ น่าจะที่จะเป็น ลำน้ำท่าจีนโบราณ ซึ่ง อาจจะเรียกเป็นเจ้าพระยาก็ยังได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนต่อไปของที่เราจะทำต่อก็คือตรวจหาแนวทางน้ำ ที่มันฝังตัวปัจจุบันเรามองไม่เห็นแล้วนะครับ มันที่มันฝังตัวอยู่ใต้ดินนะครับว่า มันจะมีแนวทางที่มันจะไปเชื่อม กับแม่น้ำเจ้าพระยาจริงไหมซึ่งก็คงต้องใช้เวลาครับในการตรวจพิสูจน์อีกทีครับ
เอ๊ะอาจารย์ฮะ